สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ พระหุละหมาดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นต่อจากอ่ารุ่นที่มีประสบการณ์เลยนะพี่นะ แล้วก็รุ่นนี้นะเป็นรุ่นต่อลงมานะครับ ส่วนพระหุละหมานนะครับอ่าแผงฤทธิ์ที่เป็น อาร์ อี พี เมื่อเช้าตอนนี้หมดนะ หมดเกลี้ยงพี่ชายหมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้อีกนะครับนะ แต่ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยกำลังกำลังกำลังหาให้พี่ๆอยู่นะครับ ในราคาเดิมๆนี่ไม่อยากขึ้นนี่นะครับ ขึ้นก็น้องไม่เอามาแล้วนะครับนะก็นะครับวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตในพระหุละมานนะครับ รุ่นต่อจากประสบการณ์นี่ฮะแล้วก็มีรุ่นนี้ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมดูพี่สิบรายการนะครับ วันนี้มีมาสิบรายการนะ เดี๋ยวรับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกครับ องค์นี้พี่นี่ องค์นี้จะเลขโค้ดเบอร์นะครับเก้าหนึ่งสี่หกนะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชาย องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ รับไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ จะมาซื้อองค์ที่สองผมคิดเพียงแค่สี่ร้อยนะครับนะนี่ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งสี่หกนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองฮะ รายการที่สองเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งหกสามครับเก้าหนึ่งหกสามนะครับ องค์นี้นะครับ รายการที่สองนะพี่นะเก้าหนึ่งหกสามนะครับ ส่วนใครจะเลี่ยมกันน้ำนะครับนะช่างคิดเพียงแค่แปดสิบบาทนะครับ องค์ละแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมส่งเลี่ยมให้นะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับ รายการที่สองนะครับนี่ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งห้าศูนย์ฮะ รายการที่สามเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งห้าศูนย์ฮะ นี่ฮะรายการที่สามนะครับเก้าหนึ่งห้าศูนย์นะพี่นะ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งสองศูนย์ครับรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งสองศูนย์ครับรายการที่สี่เก้าหนึ่งสองศูนย์ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เก้าหนึ่งสองศูนย์นะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้านะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหนึ่งแปดสามศูนย์เก้า หนึ่งแปดสามศูนย์เก้าครับนี่ครับ รายการที่ห้านะครับนี่ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับ หนึ่งแปดสามศูนย์เก้านะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ นี่ครับ รายการที่หกครับรายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับ เก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับนี่ฮะรายการที่หกนะครับนี่สวยงามครับ นี่นะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เลข code number เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าครับเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะสวยคมทุกองค์ครับนะ นี่ครับรายการนี้ก็เหลือเพียงแค่สิบรายการสุดท้ายแล้วพี่ชายนี่ครับกับพระหุลมานนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับส่วนต่อไปครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเลข code number เก้าหนึ่ง เจ็ดสามครับเก้าหนึ่งเจ็ดสามครับรายการที่แปดนะครับ นี่ครับรายการที่แปด เก้าหนึ่งเจ็ดสามนะครับ รายการที่เก้านี่ครับ นี่ฮะ รายการที่เก้านี่ครับจะเลข code number นะครับหมายเลขนะฮะหนึ่ง แปดสามหกเก้า หนึ่งแปดสามหกเก้านะครับรายการที่เก้านะครับหนึ่งแปดสามหกเก้านะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะฮะมีซีลเดิมนะครับแกะเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตแกะให้พี่ได้รับชมเลยแล้วกันนะครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับเป็นเลข code number นะครับหมายเลขหนึ่งแปดสามหนึ่งห้า หนึ่งแปดสามหนึ่งห้าครับ รายการที่สิบนะครับหนึ่งแปดสามหนึ่งห้าครับนี่แต่ บี อี พี กลางวันนี้นะครับมีมาให้พี่นะครับสิบรายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ